สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากขมิ้นชันผสมน้ำผลไม้รวมวิตามินซีแอลคาร์นิทีนสูตร curmin ตรา tipco นะครับคือที่เห็นพี่นัน packaging นะพี่นันว่ายี่ห้อนี้คือ curmin tipco นะครับแต่ชื่อจริงมันยาวๆนะจ๊ะโอเคครับก็ตอนนี้นะครับก่อนกินต้องมาอ่านคำเตือนนะครับเขาเขียนคำเตือนไว้ครับว่า เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานดังนั้นใครอยู่กลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะอย่างที่สองนะครับห้ามใช้ในผู้ที่มีท่อน้ำดีอุดตันใครท่อน้ำดีอุดตันนะครับผ่านนะจ๊ะแล้วก็ไม่มีผลนะครับในการป้องกันหรือรักษาโรคนะครับโอเคครับคราวนี้เราอ่านส่วนประกอบนะครับในส่วนประกอบนะครับเขาเขียนนะครับว่าเป็นน้ำส้มจากน้ำส้มเข้มข้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สารสกัดจากขมิ้นชันนะครับเบสหลักๆน้ำส้มนะจ๊ะ แล้วก็กลูโคสไซรัปนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำมะม่วง สองเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือตัวนี้นะครับเป็นน้ำส้มนะครับที่นำแล้วก็ตามด้วยเบสของมะม่วงนิดนึงนะครับเพราะน้ำส้มสิบแปดมะม่วงสองวิตามินซีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสารสกัดจากขมิ้นชันนี่คิวมีนคิมีนให้มา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แอลคาร์นิทีนนะครับได้มา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ละจ้ะแล้วก็ตัวนี้ครับน้ำตาลสิบห้ากรัมนะจ๊ะโอเคครับเขย่าแล้วกินเลยจ้าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ชื่อจริงมันก็ยาวๆเนาะ อ่านี่นี่นี่สีนะครับนี่ก็เหมือนน้ำส้มเลยอ่ะเออก็น้ำส้มผสม มะม่วงก็ได้ประมาณนี้นะครับคราวนี้ดมกลิ่น เนี่ย นี่กลิ่นขมิ้นชันเลยนะพี่อันดมไปแล้ว หลับตาดมเลยไม่รู้อะไรนะน้ำส้มผสมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมีความหมายเพิ่มเติมมาดังนั้นนะครับเราอ่านแล้วมันคือมะม่วงดังนั้นก็คือกลิ่นส้มผสมมะม่วงนะแต่ว่าถ้าเกิดเราให้พี่อันดมเลยไม่บอกนะ มันส้มผสมอะไรวะแต่ความจริงคือน้ำส้มผสมมะม่วงนะงั้นกลิ่นน้ำของน้ำส้มกับน้ำมะม่วงชัดเจนโอเคครับคราวนี้อย่างสองชิมรสชาติ อันเนี้ย นะครับทำกะขายตลาดทั่วไปจริงๆแหละนะครับตัวเนี้ย มันคือน้ำส้ม ที่ไม่หวาน มันเป็นน้ำส้มนะครับแล้วก็จะมีรสแบบ อะไรของมะม่วงนิดๆน้อยๆมานะครับแล้วก็ไม่หวานตัวเนี้ยถ้าเกิดใครนะครับกินเพื่อหวังขมิ้นชันความเป็นขมิ้นชันไม่มีเลยนะครับแต่ว่ามีประโยชน์ไปแทนนะจ๊ะเฮ้ยตัวเนี้ยข้อดีคือไม่หวานนะใครไม่ชอบกินหวานก็กินได้นะครับแล้วก็นะครับมันเป็นรสชาติแบบน้ำส้มแบบอ่อนๆแบบไม่หวานแล้วก็แบบว่ามันมีปลายลิ้นอะที่มันแบบมีความเป็นมะม่วงผสมอยู่นะครับเป็นรสชาติที่ซ้อนนะครับคือประมาณว่าเขากะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราใส่น้ำส้มอย่างเดียวเฮ้ยมันรสชาติมันจำเจนะครับเขาก็เลยใส่มะม่วงมาเฮ้ยมันก็เลยมีความหวานแบบมะม่วงออกมานะครับตรงปลายลิ้นนะครับโอเคถือว่าทำได้ดีแล้วทำได้ดีแล้วก็ไม่ค่อยหวานด้วยแต่ถ้าเกิดใครกินเพื่อหวังรสชาติขมิ้นชันไม่มีนะจ๊ะไม่มีโอเคครับได้จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ